ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าครับ
ฉันกดไม่ทัน
เอาอาหารมาส่งครับ เอาอาหารมาส่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเค
จ่ายตัดเครดิตหรือ จ่ายตัดเครดิตหรือรับเงินสดครับ
ฟรี ไม่มีตังค์
ฟรี ฟรี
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 งานแรกของวัน
ฟรี
ฟรี
ใช่ ฟรีเอาไปด้วย
เอาไปด้วย
เออ เร็ว
ชีวิตแก๊ปวันวันพันกว่าเรื่อง
เอ้า
ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับคุณลูกค้าครับ
ฉันกดไม่ทัน
เอาอาหารมาส่งครับ เอาอาหารมาส่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเค
จ่ายตัดเครดิตหรือ จ่ายตัดเครดิตหรือรับเงินสดครับ
ฟรี ไม่มีตังค์
ฟรี ฟรี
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 งานแรกของวัน
ฟรี
ฟรี
ใช่ ฟรีเอาไปด้วย
เอาไปด้วย
เออ เร็ว
ชีวิตแก๊ปวันวันพันกว่าเรื่อง
เอ้า